มันจะตรงกับบทกวีทุกบทน่ะ มันจะตรงกันหมดน่ะเนาะ โอ้กระไรเนาะอกเอ๋ย ก่อนไม่เคยจะช้ำกังวล อยู่ด้วยกันเพียงสองคน จะยากจะจน ก็รักกันไป อยู่นานไปเขาเลยแน่ โอ้เสียดแทงแสลงใจ พูดกับกายได้หลายใน จะเชื่ออย่างไร ทำให้ ฉันตรม นี่หรือ หวานวาจาฉับเฉียบ ลื่นเริงรม มีแต่ มาคม คำคม เสกสรร นี่คงเป็นเพราะข้าวถลำ แต่จะทำจะไหนกัน ได้แต่ทนไปทุกวัน ทุกสิ่งทุกอัน มีแต่แสงจะรำ แต่ละคำนั้นจะ แต่ละคำ นั้นสุดแสลง ช่าง เสียแทงเสียงคำ โยกอกใจดังน้ำต่ำ จะจด จะจำ ที่ทำหยาบหยาม โอ้ชะลอยไม่ปรารถนา กล่าวว่าจะหาความ ได้ฟังคำที่แสนสามเขากล่าวประนาม ช้ำชอกยอกรา เชื่อเขา เราแสดงแข้งกำ เป็นวาจา ทน อยู่ จนกว่าชีวาจะผ่องใส อก นั้นเข้ามาคว ง ปักอยู่กลางหว่างหัวใจ สุด จะทิ้งจะถอนไป มันปวดอยู่ใน ดวงใจแสน ทน
จบแล้วนะคะ เหลือเวลาอีก0 นาที <laughs> ขอบคุณนะคะ นั่งอยู่อะ <laughs> ขอบคุณนะคะ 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 ให้กำลังใจกัน ขอบคุณทั้ง20ท่านเลย ขอบคุณทั้งหมดเลยนะคะ ขอบคุณจากใจเลยค่ะ ขอบคุณนะคะร้องเพลงส่งท้าย ส่งเข้านอนเลยนะคะ Good night กันนะคะ ขอบคุณคุณบังบะนัสนะคะ คุณบังนัสสวัสดีนะคะ คุณอัศนี คุณบังนัส ขอบคุณนะคะ เราไม่ได้เอ่ยชื่อเมื่อกี้คุณอัศนี คุณบังนะคุณบังเอิญนะคะ <laughs> บังเอิญ คุณป๊อปนะคะซาซ่า คุณอัศนี คุณเคซีทีวีนะคะ คุณป๊อปค่ะ คุณป๊อปซาซ่า คุณอัศนี คุณป๊อปนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอัศนี ขอบคุณคุณป๊อป ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณเคขอบคุณคุณฤทธิ์ คุณฤทธิ์ศิลป์นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหน้าสกอร์ ขอบคุณคุณมาริโอนะคะ ขอบคุณบนสกอร์อีก 27 ท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ <laughs> Good night นะคะ ฝันดีกันทั้งหมดเลยนะคะ <laughs> ยังนั่งอยู่ก็ยังอยู่นะคะ <laughs> ถ้าไม่มีใครอยู่จะปิด stream นะคะ